สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพามาเบิ่งเบื้องหลัง ช่วงตลกช่วงพักแดนเซอร์เฮ็ดอิหยัง ลงมาจากบนเวทีถ้าเป็นช่วง run คอนเสิร์ตลงมาเปลี่ยนชุดแล้วขึ้นต่อ ลงขึ้นต่อลงมาเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นต่อก็สิมีช่วงว่างประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีช่วงตลกกับพี่น้อง ว่างปุ๊บได้นั่งบ่อ่า นี่แหละคำตอบใส่เบิ่งถ่ายรูปงามๆแหน่ว่างปุ๊บได้นั่งบ่นี่ นี่แหละค่ะว่าขนหัวถือหัวจัดเตรียมสำหรับล็อตต่อไปสำหรับอันเขาเอิ้นอิหยังก่อคอนเสิร์ตช่วงต่อไปเนาะคอนเสิร์ตช่วงแรกเราก็ standby ไว้ตั้งแต่ขอถ่ายพื้นค่ะเพราะว่าบ้านเพิ่นใส่บริสุทธิ์อย่างไกลเออช่วงแรกเขาก็เตรียมไปแล้วนะคะคันได้เตรียมไปไว้เบิดทั้งสองช่วง มันบ่ทันแต่งหน้าบ่ทันเพราะว่ามื้อนี้มีประชุมทั้งห้ามื้อใดเตรียมทันครบทุกเพลงไว้เลยก็ก็สิได้พักอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเอามาเบิดก็บ่มีหม้องวางพื้นที่จำกัดนี่จั่งพี่น้องเห็นจั่งซี้เอาไว้เอาไว้เทิงหลังคาเอาไว้เทิงอั่นผ้าเต็นท์เอาวางกับพื้นจั่งซี้พื้นที่มันไม่พอก็ต้องไปเอามาสองรอบสองช่วงจั่งซี้ใช้ช่วงเวลาจั่งซี้ล่ะ ไปห้องน้ำแหน่ ไปจัดหัวแหน่ ไปกินน้ำเข้าห้องน้ำอืมเอ่อชีวิตแดนเซอร์พามาเบิ่งเบื้องหลังมื้อนี้โอ้นั่นๆๆๆระวังระวัง หัวนี่เป็นไปได้บ่ค่อยอยากวางต่ำเนาะมันก็คือหัวเนาะพี่น้องแต่ว่าบางคนเขาบ่ได้มีแบบซี้ก็คือพยายามปูปูเสื่อปูสาดจั่งซี้ล่ะวางได้พยายามบ่วางกับพื้นกับดินเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าด้วยพื้นที่ด้วยอิหยังก็ตามสร้างเออเราก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนี่ยหม้องวางหัววาง อันนั้นวางกระบะ อันนั้นเป็นกระบะไว้ใส่ขึ้นนะก็จะมีน้องเต้ยโอ้เอาถ่ายหลายบ่ได้เพราะว่าเพิ่นแต่งตัวบ่เรียบร้อย แต่ว่าใส่บอดี้สูทอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้โป๊บ่ได้หยังอะไปถ่ายทางพูดมาพี่เพราะว่าพี่จอนเปลี่ยนชุด เออ ก็จะมีเพื่อนล็อกข้างๆช่วยกันซอยกันเอามาให้เพราะว่าต้นหลิวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆต้องมีเพื่อนคอยช่วย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซอยเหลือกันเฮาซอยอันใดเขาได้เฮาก็ซอย อันใดเขาซอยเฮาได้เฮาก็ซอยนะคะ แบ่ง แบ่งปันกันไป คันสคริปต์กรุงเทพนี่เว้าได้เลยว่า <laughs> บ่มีตลกแล้วก็ทอล์กแค่ไม่ถึงห้านาทีเว้าได้เลยว่าบ่ได้ฮอดหายใจแม่นบ่สคริปต์กรุงเทพเมื่อยคัก
สคริปต์กรุงเทพว่างแค่กี่เพลง
แล้ว วางแค่กี่เพลงนะ
สี่เพลง
สี่เพลงเนาะพี่น้อง
ก็คือรวมเข้าห้องน้ำกินน้ำเอียงให้มันเร็ว สรุปบ่ได้นั่ง
บ่ได้นั่งพอแต่เสร็จกลับบ้านเลิกงานเร็วก็ซ้ำแต่ว่าเสร็จแล้วก็ต้องเก็บข้าวเก็บของฟ้าวออกจากพื้นที่อีก พุ่นล่ะได้พักเที่ยเดียวก็คือขับรถออกไปนอน พัก
แน่
แน่เว้าพื้นคนอยากฟังแต่ตัวน่ะ
แน่
คลิปข่อยจะล้านวิวล่ะ
เออ
โอ้ย โมโหอีกแล้ว โมโหอีกแล้ว
อุ้ยอยากกินน้ำโคกว่ะ
หมานหมานปังปัง
ซื้อน้ำโคกมา
โคก ไปไปซื้อ
เอาไปซื้อเอา
มีเวลามีเวลาไปซื้อน้ำโคก คัน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปซื้อ
คันสคริปต์อีสานเด้คันสคริปต์อีสานเด้ พอได้พักได้หายใจบ่
เพราะเลยพักอยู่ถาสคริปต์อีสาน
เออ
นอนยิ้มนอนแซ่บกูล่ะ
นอนอิ่มนอนแซ่บ มาฮอดงานตะเวน
ถ้าเป็นวงหนึ่งนะ วงหนึ่งปีวังหัน นอนหลับ
หลับ
ขึ้นบ่ทันพร้อมบ่ตื่น
เออเออเออนิสัยบ่ดี
หมู่บ่ปลุกพร้อม
เออเออก็ลางานไป มาปีนี้พัฒนาแล้ว
ไม่ ช่วงช่วงพักตลกไง
อ๋อภาคตลกก็คือหลับไปเลย
ช่วงพักตลก แล้วก็มีช่วงขึ้นฉาก แค่เทื่อเดียวเท่านั้นที่ตกฉาก
เออ นี่ไอ้กระว่างสันติ โอ้ยมื้อนี้พี่ติ๊กมาเยือนวงเราแล้วเนี่ยคิดถึงจังเลย มาอยู่เลยติ โอ้ยไปดอกค่ะนะ โอ้ยยินดีกับพี่ติ๊ก มื้อนี้พ่อโจพี่ติ๊ก อันเงาะน้อย อัน พ่อยาวลูกหยีมาเป็นอันรับเชิญเฮา อยู่งานนั่นพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีงานไหลเฟสติวัลของหมามีนะคะ แล้วก็มีน้องปะทูมารับเชิญนะคะ เหมือนเมื่อวานเลย
เอาเป๊ปซี่ละค่ะแก้วหนึ่ง ห้องตั้งแต่พี่นะโคตรย่างฮอด
ย่างฮอดได้ได้น้ำพอดี ย่านเสียเวลา เวลาอันหน่อยนี่ใส่คุ้มค่า
โน้ย หิวข้าวจัง
หิวข้าวจังมื้อนี้กับข้าวหลายเด้ เบิดแล้ว
เอา
มื้อนี้มีลาบมีหยัง
กินก๋วยจั๊บไปถ้วยหนึ่งมันก็อยู่ท้องเด้
มันหิวอีกแล้วว่าใส่แรงงานไป
เขา เขากระเพาะใหญ่
เอาให้ถามแหน่
เขากินเขาเท่าละสองจาน
ให้ถามแหน่ อัน โอ้ยมันหนาอันนี้แท้ถอยออกจากไฟ <laughs> เป็นตาย้านปัดว่าเป็นหนังปลาทูเอาโลดเว้ย
เอากระเลื่อมดีได้แหละเนาะ
ไฟไหม ไฟมันแยงตาเนาะสิถามหยังลืมจ้อย อืม สนุกไหม สนุกกับการทำงานไหม โอ้ย จะหาวใส่กล้องไหม ปิดปากนี่อีหล่า เออ ก็เป็น กุลสตรีรักนวลสงวนตัว
อ๊บ อืมยังมีคนมองว่าเป็นผู้หญิงอยู่เหรอ
เปลี่ยนไปเกณฑ์ทหารมาหรือยังเนี่ย
เกณฑ์แล้วครับ
คนหนาเวทีถามตลอดเลยเด้อว่าเกณฑ์ทหารเราไปบ่ธรรมดาเด้นี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนคิดว่าเป็นกระเทยอยู่
เกณฑ์ทหารหรือยัง ไม่ แต่ว่าทุกวันนี้น่ะเหมือนผู้หญิงแล้ว
พอเปลี่ยนการแต่งหน้าใหม่
ใช่
อ่า
คนที่เหมือนกระเทยคือเต้ยเต้ย
เต้ยเต้ยก็
ดิวเป็นผู้หญิงค่ะ
เต้ยเต้ยกำลังแปลงร่างเป็นกระเทย
แต่ถามว่าได้ติมหน้าเวทีเยอะไหมเฮ้อ เขาแนวหนาแล้วเขาก็หนี <laughs> กระเทยคือเก่า
เพราะเขาคิดว่า เออ
ถามว่ามีความสุขไหมมันจะมีความสุขนะเขามาปีนี้คือไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าร่างกายเรามันปรับทันแล้ว
ปรับ
ปีว่างหันอะปีมาแรก
ปรับร่างมาตั้งแต่ปีปีแรกปีนี้ปีที่สอง
แม่นปีว่างหัน ปีแรกที่มาน่ะคือเหนื่อยมากแล้วก็แบบร่างกายเขาบ่เคยแบบใส่หนักขนาดนี้ไหมแล้วพอมาปีที่สองคือแบบ ขี้ขี้บอกเลยว่าขี้ขี้
มันชินร่างกายมันชินแล้ว
แมน
กับการแบบว่าทำงานกลางคืนนอนกลางวันแล้วก็แล้วก็ใส่แรงในการวิ่งขึ้นลงตลอดเวลาหลายชั่วโมงเนาะขึ้นชงแต่สามทุ่มกว่าจะได้พักตีสามมั้
ใช่ แล้วคิดดูเป็นไข่ก็ยังบ่ยอมลางานน่ะ
ตีสามเนาะ อืมเต็มที่กับชีวิตมาก สนุกแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้ได้ฝึกพัฒนาร่างกายตัวเองด้วยเนาะเหมือนก็ได้ออกกำลังกายเนาะแล้วก็ได้ฝึกความอดทนด้วยไหมหยุดเอามองหนีไฟสวยเขาเบากันสักก่อน
แมน ฝึกนะเขาเขาเขาฝึกความอดทนอีหยังวะติความเจ็บเราใส่ส้นสูงเราใส่สูงใช่ไหมเอาใส่สูง แล้วทีนี้เราต้องยืนนานแล้วก็เต้นแรง
เออ
แล้วเรือเขากระโดดก็มีมันเจ็บนะ
แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเนาะหลายชั่วโมงเนาะ
แต่ว่าเขา แมนหลายชั่วโมงตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสอง
ฝึกความอดทนไม่ใช่แค่
ว่า
ไม่ใช่แค่รองเท้าผมการทำผมด้วย
หนักหัวก็หนัก
แต่งหน้าด้วย
กระบะก็หนักบางทีหนูสิบอกเลยลังเทือน่ะ เห็นเขายิ้มยิ้มน่ะ ลวดแทงหลังก็มีนะ
เออ
หนูเนี่ยแทง
เป็นรอยยาวเป็นแผลกว่าจะหายเนาะตอนนั้น
ตรงนี้เลย ดีที่ว่ามันไม่ลึก มันแค่แบบถลอกเป็นรอยยาวมาก
เออ
แค่นั้นเอง
มันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยแต่ว่าเขาเอาไว้ข้างหลัง ข้างหน้าก็คือต้องยิ้มนั่นเฝ้าแล้วแต่ standby แล้วตลกจะจบแล้ว standby standby เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาก็กลางไว้แท้
คอมเมนต์ด้วยด้วยคำสุภาพ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องตัวเดียวและเพื่อนน้องพี่เสือด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ